ถามญาติธรรม ตอบในใจนะไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องมาตอบออกปากหรอก ตอบในใจตัวเองก็พอพระเราก็เหมือนกัน วัดนี่งามจริงๆ กุฏิวิหารทุกสิ่งอย่างงามหมดเลยเพราะไม่เคยเห็นความงามอย่างนี้ ญาติธรรมก็งาม นุ่งขาว มันตรงกับสุบินนิมิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุบินนิมิตห้าข้อที่สี่ หนอนสีขาวหัวสีดำ คานมาทุกทั่วสารทิศ มากจนสูงถึงหัวเข่าของเราตถาคต มองเห็นญาติธรรมที่ท่านอาจารย์สนอง วางหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นี่ ดีใจ ภูมิใจมาก วัดนี้เป็นวัดสังฆทาน ที่เราเห็นวัด ที่จะขอถามถามอะไร เมื่อเราเห็นวัดภายนอกงาม เราดูวัดในเราหรือยัง นี่พูดอย่างป่านะ ดูวัดในตัวเองไหมทั้งพระละที่ฟังกันอยู่นี่บอกหมดละพูดหมด นี่พูดอย่างป่านะ รู้หรือยังวัดในตัวเองอ่ะ วัดในมันเป็นยังไงคะเออถามในใจเนาะ ไม่เป็นไร วัดในก็คือกายวัดวจีวัดมโนวัดของเราล่ะ พากันมาทำวัดมาสวดมนต์ก็หวังบุญไม่ใช่เหรอ วัดข้างนอก พระภิกษุสามเณรครูบาอาจารย์ก็พากันเก็บกวาดเช็ดพัด จนกระทั่งมันสะอาดมองดูก็งามตา แล้ววัดไหนพวกเราล่ะญาติธรรมเราล่ะ ที่เข้ามาในวัดมาเห็นวัดที่ท่านอาจารย์สนองสร้างขึ้นมานี่ บริสุทธิ์อย่างนี้ กายของเราบริสุทธิ์หรือยังสะอาดหรือยัง วาจาของเราบริสุทธิ์หรือยังสะอาดหรือยัง ใจของเราบริสุทธิ์หรือยังสะอาดหรือยังเรารักษาวัดของเราแล้วหรือยัง เสื้อผ้าอาภรณ์ถ้าสกปรกมายังมีสบู่แฟบหรือว่าไฮเตอร์ซักมันยังสะอาดนะ กายวาจาและใจของเราก็ซักด้วยศีลหรือชำระด้วยศีลสมาธิและปัญญานะเป็นเครื่องแก้เป็นเครื่องชำระออกอะ เราชำระหรือยัง แล้วจะบอกตัวเองว่ามาสร้างบุญมาทำบุญ เหตุเกิดของบุญอยู่ที่ไหน บุญมันเป็นตัวยังไง รู้แล้วเหรอ เห็นแล้ว
ขอนอบน้อมต่อ พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงคุณอนันต์ กราบคารวะ แทบเท้าแม่พ่อครูอาจารย์ ท่านพระอุปัชฌาย์ ท่านพระอาจารย์ ที่ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี กราบคารวะไปยังแม่พ่อครูอาจารย์ ท่านพระอาจารย์อุบลที่พุทธคีรี ท่านพระครูสุวัฒน์ โพธิธรรม วัดป่าโพธิธรรมบ้านนาเยีย ท่านพระครูณรงค์ ท่าน พระอาจารย์ อำนวยที่ภูผาเจีย และ กราบคารวะท่าน พระอธิการ พงศักดิ์จารุวโนวัดนาวดม พร้อมทั้งสหธรรมิก เพื่อนๆพี่ๆนักบวชทุกๆท่าน เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกๆท่าน ก็กลับมาพบกันกับอาตมาตามเวลาที่นัดหมาย หลังจากที่ ลงสตอรี่ไว้นะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สี่ อาทิตย์แรก ของ เดือนมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะ วันนี้ก็มีเรื่อง ที่พูดคุยก่อนเบื้องต้นนะเรื่องเรื่องทั่วไป หลังจากที่กราบคารวะแม่พ่อครูอาจารย์แล้ว ก็มาเริ่มกัน ก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญก่อนกับ พี่น้องชุมชนนายมนะที่ ร่วมกิจกรรม เมื่อปีใหม่กันก็ขยันขันแข็งสามัคคีธรรมกัน ก็น่าชื่นใจนะก็อนุโมทนา สำหรับงาน บุญ คุ้มข้าวใหญ่ของเรา ชุมชนนายมนะ ก็ท่านใดที่ ไม่ทราบประวัติของหมู่บ้านก็จะเรียนตรงนี้เลยนะว่าบ้านนายมของเรานี่ ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะ ความภาคภูมิใจ ต่างๆนานาก็ ควรจะมีกันทั้งลูกทั้งหลานทั้งพี่น้อง ญาติโยมทุกๆท่านนะ ความสำนึก ของพื้นถิ่นของวัฒนธรรม ของปู่ย่าตายายของเราก็ไม่ต้องบอกกันก็ทำกันอยู่แล้วเป็นประจำนะ ก็ ใครที่สนใจจะดู คลิปต่างๆที่อาตมาลงไปนะ ก็อนุโมทนา กับการร่วมมือร่วมใจของแม่แม่ โยมแม่แม่พ่อพ่อทุกๆท่านนะ ก็ เป็นประเพณี นะของเราอยู่แล้วซึ่งอาตมามาที่นี่ก็ สามปีนี้ก็ได้ร่วมงานทุกปีนะ ก็ทางผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านทีม คณะปกครองท่านก็ขยันขันแข็งช่วยกันทุกๆอย่างนะ ก็มี บันเทิงด้วยนะก็มี หมอลงหมอลำกันไปนะกลางวันก็มีกิจกรรม กีฬาสามัคคีกันนะ และตอนเย็น ก็ที่วัดก็มี สวดมนต์ข้ามปีนะแล้วก็มี จับฉลากพอได้เป็นกระใสนิดหน่อยนะซึ่งปีนี้ญาติโยมก็ มากัน พอสมควรนะก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับ เหงาหงอยนะ ท่าน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะตำบลท่านก็ดำเนินงานไปท่านก็ ก็ไปช่วย กันในกรณีว่า ทำให้มันเป็นกิจกรรมนะซึ่งตรงนี้ทางวัดอาตมาในฐานะของคณะสงฆ์ก็อนุโมทนาบุญกับ โยมพ่อแม่ลูกหลานที่มาร่วมงานนะก็มีหลายๆท่าน นะซึ่งมาช่วยใน การจัดการนะอย่างสุดเขตนี่นะลูกของ ภูทะเนศนะลูกมงคลนะแล้วก็มี ลูกของ โยมพี่ทศโยมพี่น้อยนะ น้อง หลานๆก็มาช่วยกันในการจัดการบริหารในการจับฉลากนะก็ได้กันไปอะไรยังไง นะ ก็ เสร็จสิ้นกันไปสำหรับ งาน เทศกาลปีใหม่นะ ซึ่ง ก็หวังว่าทุกท่าน คงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะแล้วก็ให้ มีความราบรื่นในการเดินทางและการเริ่มงานต่อไปนะก็อดทน แล้วก็เทศกาล สงกรานต์ก็คงได้มาเจอกันอีกนะสำหรับญาติโยมที่มานะ ก็ อนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่าน แล้วก็วันนั้นก็ เป็นปกติที่เราจะต้องตักบาตรตอนเช้าที่ กลางหมู่บ้านนะที่หลักหมู่บ้านของเรา ก็อุณาฟ้าคั่งนะ ทั้ง โยมทั้ง โยมก็มา แม่แม่มากันนะก็บรรยากาศก็เป็นกันเองแล้วก็ทาง มหาหนุ่มน้อยเราก็เป็นพ่อพราหมณ์ด้วยก็มีการทำพิธีทางสู่ขวัญข้าวไปนะซึ่ง ก็คงหาชมได้ตามคลิป ทั่วไปที่ของชุมชนนายมที่ลงกันไปนะ ท่านใดสนใจก็เข้าไป ลองไป สไลด์หาดูแล้วกันนะ ก็ อนุโมทนาทุกๆท่านด้วย ก็ ถือโอกาสอำนวยพรในวันปีใหม่ไปนะซึ่งบางท่านที่ อาตมาสามารถที่จะส่ง คลิปสั้นๆให้นั้นก็ตามนั้นก็ ขอให้ทุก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 ท่านนะ อย่างที่ กล่าวไปในคลิปนะ แล้วก็งานที่สอง ก็มี ทำบุญนะของ พ่อ ครอบครัวพ่อร้อยเอ็ดแม่ทองคำ ชัยพันธ์ ก็อนุโมทนาสาธุการกับท่านนะท่านก็ ทำบุญอุทิศให้กับ ญาติ บรรพบุรุษท่านนะพ่อหลวงปู่ชูที่อาตมากำลัง บูรณะอันนี้ก็เป็น เป็นพ่อของ โยมแม่ทองคำนะ ก็เสร็จสิ้นกันไป เพราะวันนั้นเผอิญมีงานสองงานนะ ทางวัดท่านเดี๋ยวพระคุณท่านก็แบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งก็ไปสมพรชัย ทีมหนึ่งก็อยู่ที่ บ้านของพ่อร้อยเอ็ดนะชัยพันธ์กับแม่ทองคำนะ ก็เสร็จสิ้นกันไป ต่อไปก็ <coughs> เรื่อง บทความ ที่อาตมาลงในกลุ่ม เพจ อรกูลกรุ๊ปไทยแลนด์นะ ซึ่งลงไปแล้ววันพระแรก ของเดือน ท่านใดที่ สนใจก็เข้าไปอ่านพิมพ์เข้าไปคำว่า อรกูลกรุ๊ป ภาษาไทยนะไทยแลนด์เป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นนะ หรือบางทีเข้าไปดูใน เฟซตัวนี้นะมันก็จะลิงก์กันกับของ เพจอรกูลนะคู่กัน อย่างที่บอก อาตมาจะลงบทความให้ทุก วันพระที่หนึ่งแล้วก็วันพระสุดท้ายสำหรับเพจอรกูลกรุ๊ปไทยแลนด์ ส่วนวันพุธก็จะลง ในเพจ Facebook นี้ เช่นเดิมเพราะว่าอาตมายังค้างคุณโยมอยู่ episode สุดท้ายนะ ไม่ได้ลืมแต่ว่าวันนั้นมันยุ่งมากก็เลยยังไม่ได้ลง ก็เดี๋ยวจะลงวันพุธนี้ให้นะเพราะว่าพุธที่แล้วอาตมาไม่ได้ลงนะเพราะว่ามันมี มีกิจนิมนต์มาก็ มันไม่ทันนะเตรียมข้อมูลไม่ทัน ท่านใดที่อ่านแล้วก็ อนุโมทนากับทุกๆท่านนะแล้วก็เจริญพรขอบใจที่ สนใจนะให้ความเมตตาสนใจ นะ ซึ่ง อยากให้ทุกๆท่านมองว่าให้มันเป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ แต่ สำหรับอาตมาแล้วแค่คุณโยมเข้าไปอ่านอาตมาก็มีความรู้สึกว่าเออมันไม่เสียแรงที่ อาตมาลงไปนะ ส่วนมันจะเข้าไม่เข้าได้ไม่ได้อันนั้นเป็นเรื่องของท่านนะ มันไม่เชื่อง ของ อาตมาที่จะต้องมานั่งคิดแทนท่านนะ เพราะว่า ขอให้ท่านเข้าไปอ่าน ซึ่งจะกดถูกใจไม่ถูกใจไม่ใช่ปัญหาอาตมาไม่ซีเรียสนะ ก็เข้าไปอ่านตรงไหนที่ มองว่ามันผิดพลาดก็ทักมาได้อาตมายินดีแก้ไขน้อมรับ นะ ก็ ถ้าไม่รู้ก็จะหาผู้รู้มาตอบให้นะ ถ้าผิดพลาด สิ่งใดก็ ต้องอภัยกันไปขออภัย ท่านญาติโยมท่าน ผู้ที่มีความรู้เป็นนักปราชญ์มากกว่า อาตมาแน่นอนมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะอาตมาก็ยินดี ก็มี อย่างที่เคยบอกว่ามีพี่ๆโยมพี่ๆที่ท่านเป็น ครูบาอาจารย์ท่านเข้ามาบางทีก็ท่านก็สะกิดมาอาตมาก็ยินดีน้อมรับไม่ได้ มีความทิฏฐิ ว่าอย่างไรเออ สิ่งที่ทำก็คือเพื่อ สืบสานบำรุงศาสนาเผยแผ่ นะ ซึ่งผิดถูก ประการใด อันนั้นก็ น้อมรับนะ ซึ่งถ้าท่านเมตตาก็ติติงมาถ้าท่านมองว่าโอเคมันได้ก็อนุโมทนาทุกๆท่าน ก็วันนี้จะคุยเรื่องธรรมะ แล้วก็จะทำเอ่อมีสี่หัวข้อที่จะมาสะกิดใจในการดำเนิน ชีวิต ดำเนินงานการงานในช่วงเริ่มต้นให้ยึดมั่น ในสิ่งสี่อย่างนี้นะที่อาตมาจะพอจะ สะกิดหัวใจแล้วก็ บอกกล่าวลูกหลาน ญาติโยมแล้วก็ เพื่อนฝูงได้นะอันแรกก็คือ ให้ลดอัตตา ลดอัตตาคืออะไรลดอัตตาก็คือการลดความเป็นตัวตน ความเห็นตนเป็นใหญ่นะอันนี้ให้ลดลง หันกลับไปมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอัตตาสูงมากเกินไปไหม นะ อย่าลืมว่า เราไม่รู้ทุกอย่างในโลกนี้นะ การลดอัตตาก็คือ เหมือนประมาณว่าอย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้วนะให้มันเป็นน้ำประมาณก็เติมเข้าไปได้ตลอดนะก็ลดอัตราลงนะ อันที่สอง ก็คือ ให้นิ่งเฉยกับความทุกข์ เมินเฉยกับความทุกข์นะเพราะว่า พอมันทุกข์เดี๋ยวมันก็สุขนะก็ให้นิ่งเฉยมันไป ทุกข์เข้ามาสุขเข้ามาก็นิ่งเฉย นิ่งเฉย คืออย่าร้อนรนนะ อย่า อย่างที่เคยบอก อย่างที่ท่าน แม่พ่อครูอาจารย์ท่านพระอาจารย์ ไพศาลวิสาโลเคยบอก ให้เห็นอย่าเข้าไปเป็นมัน เหมือนกันเราก็รู้ว่ามันทุกข์ ทุกข์ก็ให้เห็นมันว่าเออมันอย่างนี้มันทุกข์ มันทุกข์แล้วจะทำไง ถ้าเราทำอะไรมันไม่ได้ก็เฉยๆกับมัน แล้วก็ที่สาม อันนี้คือ ให้มุ่งหน้า สู่ความสงบให้ได้ สงบยังไงก็สงบใจนะ งานเราก็ทำแต่ความสงบเราต้องมี อ่ะไอ้ตรงนี้จะทำยังไงไอ้ตรงนี้ก็ หนึ่ง มีเวลาก็อย่างที่กลับมาเรื่องนี้เลย สมาธิภาวนานะ แผ่เมตตาสมาธิภาวนาไหว้พระ อันนี้คือมุ่งสู่ความสงบที่แท้จริง เพื่อทำให้จิตใจเจริญ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องไปเดินห้าง ไม่ได้ห้ามไปเดินห้างนะแต่เพียงแต่ว่าบางอย่าง มันไม่ต้องเสียทรัพย์ไอ้ที่บอกนะภาวนาก็ไม่ต้องเสียทรัพย์สมาธิก็ไม่ต้องเสียทรัพย์ถูกไหม ถือศีลอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเสียทรัพย์ แล้วก็อันสุดท้าย สัมมาทิฏฐิ อันนี้สำคัญ สัมมาทิฏฐิก็คือเราต้องรู้ก่อนเลย สัมมาอาชีพเนี่ยสัมมาทิฏฐิ คือเรารู้หน้าที่ คำนี้ก็คือให้รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ว่าเราต้องทำอะไรนะ เราทำงานอะไรหน้าที่เราคืออะไรนะ ให้รู้หน้าที่ รู้การปฏิบัติตัวดีในการเป็นมนุษย์และพุทธบริษัท นะ ก็ รักษาศีลนั่นแหละง่ายๆนะ ไม่โกหกนะ ไม่ดื่มเหล้านะ ไม่ เสพกาม ไม่มั่วกามนะ ไม่โกหกนะ ก็ศีลห้าข้อเอาให้มันได้นะ ก็ มีสี่อย่างที่ สะกิดใจลูกหลาน หมู่คณะมวลคณะญาติมิตรญาติธรรมทั้งหลายให้ นะ หนึ่ง ก็คือ ลดอัตราให้ได้ ลดอัตราบางที อย่าไปมองว่าเราตัวใหญ่นะมองว่าเราอ้วนกว่าใคร อ้วนได้ก็ผอมได้ ใหญ่ได้มันก็เล็กได้นะทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรความเป็นธรรมชาติ พยายาม ลด ทิฏฐินะ ความเห็น เห็นตนเป็นใหญ่นะลดอัตตาหรือทิฏฐิลงไป ก็ ขอให้ทุกท่าน ดำรง ตนดำรงอาชีพ โดยความเจริญราบรื่นก็แล้วกัน ต่อไปก็ ขออำนวยพรสำหรับ ญาติโยมที่ติดตามช่องแดงเพิ่มเติม ก็ อาตมาก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจาก ส่งความปรารถนาดีให้ทุกท่านนั่นแหละ นะอย่างที่เคยบอกในคลิปในอะไรลงไปต่างๆนานานะ ซึ่ง ท่านเข้าไปชม หรือไม่ชมหรือผ่านกดไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะอาตมาไม่ไม่ได้ซีเรียสก็เหมือนกับ อย่างเดิมนะก็ ฝาก TikTok เหมือนเดิมนะก็มีสามยุทธที่ว่ากันนะก็มีของ ช่องนี้น้อยนะ แล้วก็ ช่องพระนะ แล้วก็ สำหรับโลโก้สีเหลืองเนี่ยอาตมามีอยู่สองยูทนะ มีสองยูทเพราะว่ามันจะคู่กันกับ TikTok มันจะคู่กับน้องเนนหนึ่งนะ แล้วก็คู่กับ TikTok ยุทธที่สามอีกหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้มันใส่เพลงที่เป็นเพลงของลิขสิทธิ์ไม่ได้มันจะมีเพลงของของเขา ก็เข้าไปรับชมกันได้นะ ก็ ท้ายสุดก็มีเพจ กลุ่มวรกูลกรุ๊ปไทยแลนด์นะถ้าท่านใดที่อาตมายังไม่ได้ทักไปถ้ามีความสนใจก็พิมพ์อย่างที่อาตมาบอกเข้าไปอ่านบทความแล้วก็กดหน้าเพจให้อาตมานะแล้วก็กดติดตาม ส่วนเพจ Facebook นี้ท่านใดที่ประสงค์จะเป็นเพื่อนอาตมาก็ทักมานะ ส่วน ช่องทาง อื่นๆก็ทักกันไปได้ตามปกตินะ มาเห็นควรถ้า มันไม่ล่อแหลมมากเกินไปอาตมาก็จะรับเป็นเพื่อน ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า เราก็ถือว่า เราใช้ให้มันเป็นคุณนะสำหรับโซเชียลมีเดีย โอเค ก็ กลับมาเรื่อง ด้วยความเป็นห่วงหลายๆอย่างในสถานการณ์ก่อนนิดหนึ่งนะ อย่างเรื่อง ชายแดน เขมรอย่างนี้นะแล้วก็ เรื่อง อเมริกา ลบอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ รับรู้ได้นะแต่ก็อย่าไป ใส่ใจ มากเกินไปนะให้รับรู้ไปมันยังไกลเราอยู่นะส่วนใกล้ๆนี้ก็ เดี๋ยว ก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านก็คงจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็วนะ ซึ่งบางทีก็ อย่างที่บอกให้เอาใจช่วยนะพี่ๆทหาร เพื่อนๆทหาร ลูกหลานนะก็ขอให้ ปลอดภัยนะ ปลอดภัยทุกๆท่านทุกๆทุกทุกๆนายนะ ก็ส่งความปรารถนาดีให้นะ โอเคก็ อาตมาก็อย่างที่เคยไปเร็วมาเร็วนะก็ กราบลาท่านแม่พ่อครูอาจารย์ ทุกท่านนะครับ ก็ ในโอกาสที่ เทศกาลปีใหม่ก็ ยังไม่เลยไปมากกับผมกราบเท้า คารวะส่งความปรารถนาดี และสำนึก ในความเมตตากรุณาต่อกับผมทุกๆลูกทุกๆท่านนะครับทั้งที่ ที่กล่าวนามและไม่กล่าวนามนะ ที่ให้ความเมตตาสั่งสอน นะ มีความ ช่วยเหลือนะมากน้อย ก็ สำนึก ใน พระคุณ ของ แม่พ่อครูอาจารย์ทุกๆลูกนะ ก็ขอ ส่ง ความปรารถนาดีให้ท่านสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงแล้วก็ ให้มีความร่มเย็นใน บวรพระพุทธศาสนา ยาวนาน ตลอดไปนะครับแม่พ่อครูอาจารย์ทุกท่าน สำหรับญาติโยมก็ไม่มีอะไร นอกจาก จะบอกว่า ให้ทุกๆท่านมั่น ในความ เป็นชาวพุทธ ทานศีลภาวนาสมาธิ นะ ทานก็ไม่ใช่ปัญหาทานมากทานน้อย นะ ให้ไปนะ ทานก็ไม่จำเป็นจะต้องทานกับพระอย่างเดียวนะ การให้ทานก็ให้ได้ สำหรับบุคคลที่เขา ไม่มีนะมีน้อยกว่าเราก็ให้ไป ไม่จำเป็นว่าการทานคือการใส่บาตรอย่างเดียวไม่ใช่นะไม่ใช่ ท้ายสุดก็ขอให้ทุกๆท่าน เช่นเคย อย่าลืม เอาให้อยู่ ควบคุม นิวรณ์ก็คืออารมณ์เนี่ยให้อยู่ อย่าวิ่งเต้นกับสิ่งที่มันเข้ามานะขอให้เห็นอย่าเข้าไปเป็น นะ ให้ยึดมั่น มันอาจจะช้าหน่อย แต่มันได้แน่นอน ถ้าเรามั่นใจ เดินสู่ความเจริญ การสร้างอริยทรัพย์เนี่ย คือหนึ่งถ้าเรา กายวาจาใจดีสักอย่าง มันก็ดีไปแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็คือแรงกระทบที่มันเข้ามา เราก็มีหน้าที่จะคัดมันออก อันไหนที่มันไม่ดีเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปทำมัน เรารู้ว่ามันเหม็นเราไม่ต้องไปดมใช่ไหมง่ายๆเรารู้ว่ามันร้อนเราก็ไม่ต้องไปจับนะ โอเคเดี๋ยวมันจะเป็นการ ไอ้นี่ญาติโยมเป็นไปอ่ะขอทักทายญาติโยมสักนิดหนึ่ง ก็เจริญพรพี่ ไพวันนะพี่ไพของเรา ก็ เจริญพร โยมเพื่อน เกียรติศักดิ์นะโยมนาย โยมเพื่อนนายก็เข้ามาชมแล้วก็ น่าจะเป็น หลวงพี่นะ อภิชาติทองคำ กราบคารวะครูบาอาจารย์นะครับ ท้ายสุด ท้ายสุดจริงๆก็คงต้องลงแล้วนะครับ ก็เช่นเคย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาทิตย์หน้าก็กลับมาเจอกันกับอาตมา ส่วนถ้าเรื่อง คลิปวิดีโอต่างๆก็ติดตามกันตามช่องทาง ทุกๆแพลตฟอร์มที่นำเสนอ เพื่อ เผยแผ่ เป็นกำลังใจ เป็นพระเล็กๆเฟืองตัวน้อยๆที่พอจะขับเคลื่อนเพื่อ สืบสาน สานต่อเผยแผ่ คำสั่งสอนแม่พ่อครูอาจารย์บ้างแล้วก็ คำสั่งสอนของ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าพระศาสดาเอกของโลกของเราซึ่ง ท่าน วางแบบแผนความร่มเย็นไว้ให้เรา อย่างที่ไม่มี ศาสดาองค์ใด ที่จะ เทียบเท่าได้ อย่าลืมเช่นเคย เอาศีลไปนำเอาธรรมไปด้วย เจริญพรทุกทุกท่าน